ท่าเรือครับนำ สองศูนย์ นะครับ เอ่อ เป็นการออกสตาร์ทที่ดีมากสำหรับการท่าเรือนะครับ นำเมืองทองก่อน แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยไปต้านทางความ ต้านทานความเฉียบคมไม่ ไม่ไหว คือครึ่งแรกเนี่ยต้องบอกว่าเป็น เป็น เป็นครึ่งของท่าเรือเลย แฮมิลตันโซเรส หม่งโล่งๆจังหวะหนึ่ง แล้วก็ลูกยิงทีเด็ดของวรชิตคือลูกยิงตรงหัวกะโหลก ซึ่งเป็นเครื่องหมายการค้าเลยตรงนั้นอะ
ของเขา
ไปปล่อยที่ให้เขาว่าง ปุ๊บเขายิงได้เลยตรงนั้นอะ
อืม
คือนี่คือ นี่คือเครื่องหมายการค้าของเขาเลย แต่ว่าพอเหมือนแก้เกมอะพี่ มาริโอจับปรเมศอาจวิไลลงมา จับ เอ่อ เอกนิษฐ์ เอ่อ ไม่ใช่ดิ จะเอาเจริญศักดิ์ออกที่เล่นไม่ออกในครึ่งแรก อันเนี้ยมองยังไงบ้างเอาสำหรับคู่นี้พี่ธง เอา เดี๋ยว เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันจังหวะปัญหานะทีละเรื่องเอาแค่
เอาเนื้อฟุตบอลก่อนนะ
แก้เกม เออ เอาแค่ฟุตบอลก่อน
ครึ่งแรก ครึ่งแรกเนี่ยเราก็ต้องยอมรับความจริงก่อนว่าเมืองทองสู้ไม่ได้
อ่าถูกครับ
แล้วก็ดูเหมือนปิดจ็อบไปแล้วจบครึ่งแรกเนี่ยพี่พี่พี่เดาได้เลยบรรยากาศในห้องอ่ะเมืองทองเนี่ยโอ้โหด่ากันชงเชงชงเชงแล้วก็บิ้วกันชงเชง
ครับ อ่า <laughs>
ส่วนทางท่าเรือนะแทบจะนั่งนั่งหวีผมแต่งตัวกันสบายเฮ้ยใจเย็นๆนะโอ้เราค่อยๆนะ
อ่า อ่า
คือ
อ่า
ความมุ่งความคือน่าจะติดประมาทนิดๆอ่ะใช้ความนี้ดีกว่า
อ่า ครับครับ
มันขาดแล้วเกมมันขาดจริงๆพอลงมาครึ่งหลังเนี่ยชัดเจนเลยนะจุดที่ทำให้จุดที่ทำให้ท่าเรือลำบากก็คือเอ่อการป้องกันการเล่นการป้องกันของผู้เล่นแนวรุกของทางท่าเรือเนี่ย
เออ เออ อืม
น้อยไปหน่อย
อืม
น้อยไปหน่อยให้บอลเนี่ยมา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 ปะทะแดนกลางแล้วก็บอลมาถึงแนวรับของทางท่าเรือเขาเองเนี่ยเร็วไปหน่อยอาแฮมิลตันโซเลส
อ่า
ก็เขาก็คิดว่าเอ้ยมันมันมันจบแล้ว สองศูนย์ แล้วฟุตบอลรูปเกมก็เป็นแบบนี้มัน
ครับ
คือความเข้มข้นในการป้องกันของแนวรุกพี่ว่ามันมีปัญหาอยู่มันมีปัญหาอยู่ก็เลยทำให้เกมเนี่ยมันพลิกแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนด้วยวรชิตออกเอาธนบูรณ์ออกอ่านะอ่าก็คือเกมเหมือนเกมจะขาดแล้วก็เปลี่ยนธนบูรณ์ออกคือปรับเปลี่ยนแท็กติกก็มีผล
อืม อืม คือครึ่ง ครับ ครึ่งแรกเนี่ย ผมว่าธนบูรณ์เล่นดีนะ อันนี้ อันนี้ในมุมมองผมนะ
อืม
ผมไม่รู้คนอื่นคิดแบบผมหรือเปล่า แต่ว่าผมว่าธนบูรณ์เขากลับมาเล่นมิดฟิลด์แล้วเขาดีอ่ะ วัน วันที่เจอเมืองทองในครึ่งแรกนะ พอเปลี่ยนเหมือน
อืม
ถ้าผมจะไม่ผิดน่าจะเอาวิลเลียมเวเดอร์เชอร์ลงมา ซึ่งวิลเลียมเนี่ย ร่างกายเขายังไม่ค่อยสมบูรณ์สักเท่าไหร่อ่ะ เพิ่งจะหายเจ็บกลับมา
อืม
แล้วก็ถอนตัวจากทีมชุด ยู ยี่สิบสาม ไปด้วยอ่ะ คือเหมือนว่ายัง
อืม
ยังไม่ค่อยดี ยังไม่ค่อยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ มันกลายเป็นว่า สปีด แล้วก็ฟุตบอลที่เคยแบบมีเชิงอ่ะ สมมุติว่าคุณหลุดมา อ่ะ เมืองทองเนี่ย แผงกลางมาแล้วดัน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 มาเนี่ย คุณจะเจอธนบูรณ์อยู่ตลอด กลับกันอ่ะ พอเมืองทองดันขึ้นมาไม่มีธนบูรณ์อ่ะ โอ้โห ไฟเขียวตลอดเลยพี่ธง่
ใช ก็นี่ไง
นึกออกป่ะ
ก็ใช
ไม่มี ไม่มีตัวชะลอ
่
ไม่มีไฟเขียว ไม่มีอะไรเลยอะไรเงี้ย เดี๋ยว เดี๋ยวเราค่อยมาว่าเรื่องของจังหวะที่โดนใบแดงจุดโทษหรืออะไรต่างๆ เดี๋ยวเรามาว่ากันนะครับ ผมขอพูดเรื่องเกมก่อน มันจะได้แบบไม่ขัดจังหวะการวิเคราะห์ของพี่ธงนะครับ ทีนี้เนี่ย พี่ธงถ้าผมว่าพี่ธงน่าจะได้ดูลูกยิงของปรเมศแล้ว ลูก ลูก
ดู
ลูก สองหนึ่ง มั้งถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ
ครับ
เอ้ยไม่ใช่ถึงลูก สองสอง สิ เพราะว่า เพราะว่าลูกหนึ่งศูนย์ สองหนึ่ง คือจุดโทษใช่ไหม
จะจุดโทษไปที่ป๊อปใช่จากปรเมศได้จุดโทษ
เอ๊ะหรือผม อ่า อ่า จุดโทษก่อน แล้วก็ปรเมศมายิงลูกสอง โอ้โห ลูกสอง ปรเมศคมกริบเลยแบบ จังหวะแบบทะลุมาปุ๊บยิงไม่จับเลยอ่ะ คือ คือเรานึกถึงคลาสบอลแบบนี้มันหายไปนานแล้วไหมพี่
จริงๆแล้วเนี่ยไปดูได้เลยย้อนหลังทุกเกมไปดูได้เลยทุกเกมย้อนหลัง
อืม ครับ
จำคำพูดพี่ลูกแบบนี้เมืองทองเล่นตลอดลูกแทงแล้วก็วิ่ง blind side run วิ่งวิ่งหลังลายเนี่ยนี่คือลูกนี่คือลูกทีเด็ดของเมืองทองเลย
อา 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 อาๆ
ปรเมศเนี่ยชอบวิ่งแบบนี้ปรเมศก็จะดึงตัวเองลงมานะเขาจะดึงตัวเองลงมาอ่าคล้ายๆกึ่ง
ๆๆ อาๆๆ
false nine พอกลางได้บอลปุ๊บเขาก็จะออกตัวออกตัวในในพื้นที่ที่มันเหลืออยู่พอไปถึงพื้นที่พอดีปุ๊บให้ปุ้งวิ่งแซงกองหลังไปยิงเขาเป็นแบบนี้ตลอด
อา ครับ อา ครับ
เป็นแบบนี้ทุกเกมไปดูได้ลูกแบบนี้พี่วิเคราะห์มาตลอดและนี่คือลูกทีเด็ดที่ทีมต่อไปเจอก็จะเจอลูกแบบนี้แหละนี่คือลูกซ้อมของมาริโอรับประกันได้
อา อา อา